ครับพี่น้องแฟนๆครับผ่านไปนะครับการกล่าวให้โอวาทของฝ่ายคณะผู้นำนะครับท่านนายกท่านรองนายกพร้อมกับตัวแทนนะครับขึ้นกล่าวเปิดงานแจ้งวัตถุประสงค์ในการจัดงานในค่ำคืนนี้ครับแฟนๆครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับพี่น้องแฟนครับอีกวันนั้นเกิดรอบขบวนการแสดงหน้าเวทีรีบเร่งเร็วไวครับที่ พี่น้องที่อยู่ภายรอบนอกครับรีบซื้อบัตรจองตั๋วเข้าสู่บริเวณงานครับผลงานการแสดงกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วครับขอบพระคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงจากพี่น้องพระพุทธบาทพี่น้องสระบุรีอันเป็นที่รักยิ่งของศิลปินหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรในค่ำคืนนี้ครับแฟนๆครับช่วงนี้ครับก่อนที่จะเข้าสู่การแสดงอย่างเต็มรูปแบบครับขออนุญาตส่งท้ายสักหนึ่งผลงานเพลงเพื่อเตรียมความพร้อมเตรียมความพร้อมบนเวทีครับแฟนๆครับส่งท้ายหนึ่งผลงานเพลงหลังจากนั้นครับเข้าสู่ผลงานการแสดงด้านหน้าเวทีอย่างเต็มรูปแบบฤดูกาลปีที่ 4 ครับ
จำลานได้บ่ อีน้อยๆคนดื้อของ ยา ที่เคยเว้า ว่าใหญ่มาอยากเป็นนักห้อง มื้อนี้ดินฟ้า เพิ่นได้ยินเสียงใจเฮา สอง จังมาโจมมาจ้อง ดึงขึ้นจากหลุมความจน มาในคราบคน ผู้เป็นพ่อพาต่อทางฝัน สอนเฮียนเขียนอ่านเบิ่งแยงพาบูพามน ให้ชีวิตใหม่ มอบวิชาอาชีพเลี้ยงตน ให้เดินบนถนน เส้นทางที่ใจใฝ่ฝัน ลานยางามบ่ ชุดพ่อเพิ่นเอาให้ ใส่ บ่ฮู้สิไปฮอดไส แต่ว่าฮู้กับใจกลายเป็นตายเท่านั้น อยากให้ยาเห็นถึงสิ่งที่ทำยังบ่ฮอดฝัน อยู่เป็นแห่งใจให้หลานไปสู่ ความฝันดนดนเด้อยา หลังคาเฮือนพวงป่ามันที่ลานโต ใหญ่ เจ้าบองเติมใจ พาใบ บังฝนตกมา หลานสิเก็บเป็น แรงผลักดันเพื่อวันข้างหน้า คันมีวาสนาได้เป็นศิลปินสิซื้อ สิ้น ตรงงามๆมาฝากยาเด้อ หลานยางามบ่ ชุดพ่อเพิ่นเอาให้ ใส่ บ่ฮู้สิไปฮอดไส แต่ว่าฮู้กับใจตายเป็นตายเท่านั้น อยากให้ยาเห็นถึงสิ่งที่ทำยังบ่ฮอดฝัน อยู่เป็นแห่งใจให้หลานไปสู่ความฝันดนดนเด้อยา หลังคาเฮือนพวงป่ามันที่ลานโต ใหญ่ เจ้าบองเติมใจ พาใบ บังฝนตกมา หลานสิเก็บเป็น แรงผลักดันเพื่อวันข้างหน้า คันมีวาสนาได้เป็นศิลปินสิซื้อ สิ้น ตรงงามๆมาฝากยาเด้อคันมีวาสนาได้เป็นศิลปิน สิซื้อสิ้น ตรงงามๆมาฝากยาเด้อ
ครับพี่น้องแฟนครับผ่านไปครับหนึ่งผลงานเพลงนะครับตามที่ตกลงกับพี่น้องแฟนไว้นะครับ ซึ่งเกิดในล่าสุดครับของอาอายสกุณาพรนะครับหลานยางห้าบอฝากติดตามทางช่อง YouTube ครับแฟนๆครับในช่วงนี้ครับแฟนๆครับศิลปินหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรปีที่ 4 ร่วมกับ PBS Promotion ตลาดนัดเพื่อชุมชนทุกสาขาทั่วประเทศขอนำพาพี่น้องแฟนเข้าสู่บรรยากาศการแสดงสดด้านหน้าเวทีของหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรฤดูกาลปีที่ 4 ได้ในโอกาสนี้เชิญครับ หมอลำเสียงวิหค น้อมก้มกราบด้วยเสียงกล่าว บูชาเหล่าเทพเทวา ทั้ง16ชั้นฟ้า15ชั้นพรหม ได้โปรดเสด็จลงมาบันดาลดล ให้พวกเราชาวหมอลำเสียงวิหคนกพงศกร จงประสบแต่ความสำเร็จเจริญรุ่งเรือง ปราศจากพยานภัย ทั้งหลายทั้งปวง มีความสุขที่ทุกนาทีการด้วยเถิด อัญเชิญเทพบนสวรรค์ทุกชั้นฟ้าประสิทธิ์สถาพรใจให้สุขสี ขอให้ชาวเสียงวิหคสุขเป็นปรี มวลน้องพี่แฟนหมอลำชาวประเทศไทย กราบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีผล บันดาลดลให้พ้นทุกข์สุขสดใส ประทานพรให้สมหวังดังตั้งใจ อวยพรชัยพบแต่สุขทุกราตรี
เมืองแมนสวงปวงเทพและเทวา อัศจรรย์นักหนาแสงโสภาสีวิไล ใส เฮืองเรื่องรองของเหล่ามวลนำพารูปงามเลิศฟ้าของบุญญาพระบารมี ผุดพองสีดังสุรีและจันทราวายวานด้วยใจ ในพระยานบวรสักกาพนมกรขอไหว้วอนอัญชุลี เทวันเทวีแห่งดนตรีก้องกังวานยานบุญ หนุน นำงดงามอารามเรือง หมู่สุรางนางป่ารำพาผู้เพลิดพายเทพไทยเทวาพระมหาโคนพันอยู่ภูมิไพพื้นเขตสวงสวงสวรรค์รวมกันทั่วแคว้นทั้งแดนไกล ยัวระยาใจหลังไหลลีลา สองโสริยาด นตรี นาฏกรรมพรอรชรโสภีพร้อมบารมีสีเงืองงาม ส่งสรรพเสียงร้อยเรียงลายบรรเลงให้บทเพลงเสพเสียงเพ่งคืนขับกล่อมใจมโนไม่ใสซื่น ทุกวันคืนรื่นเริงบันเทิงใจ ด้วยเทพไทยได้ประโลมโลกา ให้หันษาทั่วฟ้าสุราลัยเสน่ห์มนตราเรื่องเรือระบือไกล ด้วยเทพไทยได้ประโลมโลกา กล่อมบรรดาเทพเทวาทั้งอินพรหมแสนสุขสมรื่นรมประโลมลงมากล่อมหาไทยเรามวลมนุษย์สา ให้อุราสุขีนิรันดรร้อนลงมา แผ่บุญญา โลกา ด้วยเสียงเพลงเกเซ็งสองร้องบรรเลงให้คลื่นเพลงเสพเสียงสำเนียงดนตรี วัดนีจุลีนวันทา ขอบุญญาบารมี จงเจริญสุขทั้งอุราและกายใจ ใน นิรันดร์กาล